มันจิ้มกูนะ นี่ชักว่าวกันหนึ่งทีไม่ว่า
โอเคได้ละ
แต่
มับ อืมโหแดนไม่ดิ
ไอวะ
โดนดึงไปแดนแน่มึง
ไอวะ
ต้องอัพฮิวดีกว่า
ฝั่งมันมี ฝั่งมันมันฝั่งมันก็ไม่ฝั่งมันมันมันก็ไม่ไม่มีอะไรเลยดีกว่าไออวตาร สรุปทั้งทั้งเกมนี้มีมีแต่กูคนเดียวใช่ไหมที่มีเนี่ย
ถือว่าจน
จน จนทั้งจนจนจนทั้งหมดเลย ระวังระวังกาเลส
เฮ้ย มึงโง่นะวิสเลครั้งหน้าว่ามึงโดน โดนโดนโดนไปหน้าไปมันตายไปมัน
ขอให้รอดนะมึงขอให้รอดนะ
นี่แน่นี่แน่
วิสเล วิสเลวิสเล
ตัวโง่วิสเลโง่บางวันว่าโง่จุงเบย
โทษโทษครับ
โดนดึงว่ากู นั่นไง
ขอให้โชคดีนะ เราทำอะไรไม่ได้เลย
บอกมันว่าโง่จุงเบย
ขอให้โชคดี
สวยงาม โอ้ยคนแรง
เวลสามไป
นกนี่ครับ
เอาเอานกไปกลับไปด้วยสิท่าน
ไปจะใช้มึนๆนี่ โห ตันไม่ทันเอาตูดก่อน
เฮ้ย กูกลับบ้านกันเนี่ยทำไมไม่ทำไมกูไม่กลับบ้านวะ โอ้
โดนกูด้วย โอ้โห
โธ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้ เล่นกับหมู
ล็อกขังแม่งเนี้ย
ป๊อกเด้งสองดอก โอ้แม่เจ้าลูกหมูสามตัว
<laughs> สวยงามอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอ โอเคเดี๋ยวได้อันตีแล้วจะได้อันตีแล้ว และโซโซสเตลเลอร์เอ้ย
ยิงจนตายอ่ะเอ้า <laughs> ยิงจนตายอ่ะเอ้า เออเล็กน้อย
โอ้ช่างเหอะ อ่ะ ไม่ใครไม่รอดวะ
ใครวิสเลแม่ง
รีบไปก็ไปลิฟต์เลย
โซโซ
ไอ้กากเอ้ย
รวบแม่งเลยอย่างนี้แหละ มีใครอยู่ไหมเนี่ยมีใครอยู่บ้าง
โยโย่แต่ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
โอ้โห skill มันจะแรงขนาดนี้นี่จะไม่ยื้อ สวยอ่ะ
โหดปะล่ะ
โอ้เข้าก็สวย
มาจากไหนไม่รู้วะกูวิ่งไหน
ได้คาถาฟ้าเจอกัน
โอ้โหเฉียดปลายจมูกนิดนึง
ไม่มี skill ช่วยนะ
แม่แห่ง้
โอ
โอ้
โลกใหม่
โหโคตรแรงอ่ะ
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
เมื่อไรจะเวลสิบเอ็ดสักทีนะ
มันละมันหายแฮชเมื่อไหร่แล้วมึงเอ้ย โอ้ย
ถ้ามึงจะเข้ามาดึงกันข้างในนี้นะมึงก็บอกกูได้เดี๋ยวกูให้ดึง
<laughs>
แรง
อ้าว
เดี๋ยวปิ้นยิงฟรีแล้ว ซูมตายอีกตัวหนึ่ง
ป๊อกเด้งสองดอกอย่า
โคตรโหด
กว่า
ดิ้นครับอย่าดิ้น
กว่าจะยิง มึงกว่าจะยิง ใครวะ มันมาอีกแล้ว
โอ้แม่เจ้า
ร้อย จะไปไหนจะไปไหนจ๊ะ จะไปไหน อะไรวะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะเนี่ย
ไอ้กากเอ้ย
มืดเดียวกูหาย
เอ้ยวิสเลวิสเล
โหดปะล่ะป๊อกเด้งสองดอกง่าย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 อย่าดิ้นครับอย่าดิ้นลูกหมูสามตัว
วิสเล เฮ้ย double damage double damage ระวังด้วย double damage double damage
มีนมีติ๊กติกการหลบ
เออถ้าหลบได้แกถ้าหลบได้เป็นไงเนี่ย
หลบไปได้ก็หัวแดน
หลบไม่ได้ หลบไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
หลบไม่ได้นี่คือแบบบับเดียวหัวแดน
เออเดี๋ยว
นี่มันจะดึงกันเลย
อะ เอ้ยนิดเดียว
คนแรก ผมไม่คิว
เมือกย้อย
เรียบร้อยเร็ว เร็ว
สวยอยู่อยู่อยู่
กาทุกคนยกอย่าดิ้นครับอย่าดิ้นผมเด้งสองดอก
เออโคตรเจ๋งอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
I will reclaim my throne.
อยู่แถวนี้แหละ
Iowa. Haste. My time has come again.
เมพแห่งโลกใหม่
อืม เออช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า
Basura.
โอ้ย ล้อม
ผมเด้งสองดอก
เหี้ย skill แม่งแรง
เออ
คำสาป เดินลดเรื่อย
กูเริ่มเหนื่อยใจไกลแค่นี้นะ
ๆโอ้ ติ๊ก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 
Double tap. Retribution.
วิ่งมาทุบกล่องกูตายเลยทีเดียว
Double tap.
แม่งออกบิงด้วย
Serial killer. Hat trick.
ยิงหน้าหงายเลยมึง
เหมือนขังแล้วยิงยิง ยิงประหารนะ
Will once again. Invisibility. Claim my throne.
ปักข้างบนเอ้ามึงยิงฝั่งล่างแต่ไม่ยิงออกข้างแขกเลย
Absolutely spiffy. Now then, splendid.
โดนคำสาป
โอ้เกรียง
เราต้องออกนูสโตน เอาเอาเอา เฮ้ยสวย
กูรอมึงมานานแล้ว
นี่ไปไป เรื่องมันด้วยเอาเอา
Righto, steady on,
ผมเด้งสองดอก น่าเอาเลยกูดีนะ
ใครตายวะ
โห
ไอ้กาเลตมึงกาเลตทำไมมันอึดจังวะ
เพิ่งจะ เพิ่งจะแบ่งอันตินะมึง เขาพอเมื่อกี้ไม่แบ่ง ดูอยู่นะ
Homicidal Fabulous
ชิงชิง
เออ
โอ้แม่เจ้าป๊อกเด้งสองดอกอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
สามวิสามวิ
My time has come again.
ยิงสิยิงแล้วยิงยิง
ไอ้กากลูกหมูสามตัว โหดปะล่ะจตุรเทพ ง่าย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 เรียนเทพเทพขิงขิงอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
เย็ด เย็ด เย็ดเย็ด
เอ้ย
กุศลากุศลากุศลา
ปลาอะไรวะ
กุศลา
แม่งวิ่งหนีกันหมดเลย
ไม่มีใครช่วยเลย
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
โดนอีกมับ มับ
หัวแดชเรียบร้อย
โอ้โดนยับ
รวบแม่งรวบแม่งอย่างนี้แหละ
แม่งแรงจังเนาะ
ไปไหนอะพวกนั้นน่ะ
ไปไหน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 กัน
มาแล้วจ้า
ยิงชิ่งยิงชิ่งไปโอ้สบาย
Fabulous!
โอ้ย
ดีโบเลย ล็อกได้สามตัวแล้วยิงเนี่ยโอ้โห
โอ้ย
มันเป็นคอมโบที่แบบ
สบ สบายไหม
มหาโหด
สบายไหม
อ่าไม่ถึงแล้ว
เห็นไหม เรียบร้อยจ้ะ
Death will come to those who oppose my rule.
ระวัง
เราทำอะไรไม่ได้แล้ว
I will reclaim this.
อ้า
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
เวลยังเวลยิมห้าแม่นหมดทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ โอ้ยเฮีย
ถ้าเป็นเครื่องบินคุยได้ จัด
Death will come to those who oppose my rule.
ไม่ยอมมาทีจะไปแล้วปวดขี้
I will reclaim my throne.
รวบแล้วรวบแล้วรวบ รวบแล้วยังไม่ตีกันยังไม่ตีอีก
โอ้ย ผมแม่งตีแรงชิบหายเลย
ไปเด้ เว้ยทำไมกู
I will reclaim my machine.
สวัสดี
ตัวปลอมอะ
ตัวปลอม ตัวปลอมก็บอกว่าตัวปลอม
เดี๋ยวตัวจริง
ป๊อกเด้งสองดอก โอ้แม่เจ้าลูกหมูสามตัว
Absolutely spiffy.
Homicidal.
เข้ามาใต้หน่อย
เข้ามาตายหน่อย
Gotcha. อาตอกาตายแล้ว
ชิบหายแล้ว
Those who oppose
มาแล้วเว้ย
ฮ่า
Fear me. They will fear me.
มันยิงแรงจริง โอ้โห
Double tap.
เนี่ยโดนพิษตายวะ
Gotcha.
เนี่ยเห็นไหม
Fabulous.
ตาย สอง
Can't touch this.
พิษแม่งแรงยิ่งตีแม่งยิ่งแรง
I will reclaim my throne.
โอ้แม่เจ้า อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
I say. Iowa. Anatara. My power will soon return.
Double tap. Retribution.
เย็ดรู้สึกว่าตอนนี้เงินเงินเรานี่แปดพันกว่าแล้วนะ
ให้หลังตัวอะไรบุชแบ็ก
เออซื้ออะไรดีวะกู
My time has come again.
ไม่ดี
Death will come to those who oppose
Homicidal.
Ultimate Warrior.
บินไปบินไป
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว ป๊อกเด้งสองดอกอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น มอเหม็ง
เอ้ยชนะเหรอ
ทัพสวรรค์พิชิตศึก
ชนะ เป็นไงเรา
เออปปาฏิหาริย์ เดี๋ยวไปแล้วโอเค